สำหรับผู้ที่มีอาการลำไส้อักเสบอ่อนเพลียท้องเสียท้องผูกเป็นเวลานาน และปวดท้องหลังจากรับประทานอาหารโปรดหยุดดูวิดีโอนี้ให้จบ วันนี้ฉันจะติดต่อลูกค้าท่านหนึ่งที่ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ Spo Royal คุณสามารถแชร์ให้ทุกคนทราบได้ไหมว่า ก่อนที่คุณจะรู้จักผลิตภัณฑ์ Spo Royal คุณมีอาการอย่างไรบ้าง
ค่ะคือว่าก่อนหน้านี้นะจ๊ะฉันมีอาการเอ่อเอ่อลำไส้อักเสบนะรู้สึกว่าการอ่ะขับถ่ายไม่สะดวกเนาะเวลาขับถ่ายรู้สึกว่ามันอ่ะลำบากเนาะและมีมูกออกมามันส่งกลิ่นเหม็นมันทำให้รู้สึกว่ามันขับถ่ายไม่สุดมันไม่สบายตัวค่ะ
ค่ะ
ค่ะและฉันก็ยังมีอาการร้อนท้องแสบท้องเวลารับประทานอาหารนะฉันรู้สึกว่าเวลาที่ฉันเข้าห้องน้ำหรือว่าทำงานเนาะมันรู้สึกไม่สบายตัวฉันเบื่อมากๆกับอาการนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ หรือยาอะไรเพื่อบรรเทาอาการบ้างหรือยังคะ
เออคือฉันได้ลองใช้หลายตัวหลายผลิตภัณฑ์มากๆแล้วนะคะรวมไปถึงฉันได้ไปหาคุณหมอได้รับประทานยาจากทางโรงพยาบาลแล้วเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีอาการดีขึ้นสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันจะเป็นๆกลับมาหายกลับมาเป็นอยู่อย่างนี้วนเวียนฉันรู้สึกว่ามันเอ่อน่ารำคาญแล้วก็เหนื่อยกับการรักษานี่มากค่ะ
อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเออเออฉันได้มีผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งนะได้แนะนำและฉันก็ได้ไปเห็นเอ่อโฆษณาทาง เฟซบุ๊ก เนาะกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเนาะฉันเลยลองมาใช้ดูอันนี้คือเออฉันทึ่งกับเอ่อประสิทธิภาพของมันมากนะเพราะว่าฉันเพิ่งใช้ไปได้ระยะหนึ่งฉันรู้สึกว่าอาการปวดท้องหรือว่าอาการขับถ่ายของฉันดีขึ้นมากเลยอันนี้นะคะ
ตอนนี้คุณใช้ผลิตภัณฑ์ Spo Royal มาได้เจ็ดถึงแปดวันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะฉันใช้มาได้เจ็ดถึงแปดวันแล้วแต่ฉันรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้นมากนะการขับถ่ายสะดวกมากขึ้นและฉันไม่มีอาการจุกเสียบหรือว่าแสบร้อนท้องเวลารับประทานอาหารฉันรู้สึกว่าฉันไม่ต้องกังวลใจเกี่ยวกับการทานอาหารอีกต่อไปค่ะ
ตอนนี้อาการปวดท้องท้องเสียและร้อนในท้องของคุณหายขาดแล้วหรือยังคะ
อันนี้ถือว่าหายไปถึงแปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะตอนนี้มีอาการค่อนข้างดีขึ้นมากเลยเนาะฉันรู้สึกพอใจกับเอ่อเอ่อพอใจกับเอ่อประสิทธิภาพของมันและผลที่ได้รับนะฉันเลยได้ลองสั่งมาอีกสองถึงสามกล่องเพื่อว่าจะได้รับประทานอย่างต่อเนื่องและเห็นผลอย่างชัดเจนนะคะ
ใช่ค่ะดีมากเลยนี่นะคะทุกคนนี่คือกรณีของคุณกิฟต์และคุณยังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตามกำหนดด้วยซ้ำแต่หลังจากที่ใช้ไปเจ็ดวัน อาการปวดท้องท้องเสียและร้อนในท้องของคุณกิฟต์ทางเราก็เจอเยอะมากและลูกค้าได้ผลตอบรับดีมากเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตอนนี้ เพื่อให้สุขภาพฟื้นฟูที่ดี คุณใช้ตามปริมาณที่กำหนดนะคะ ให้ใช้วันละสองครั้ง หลังอาหารเช้าเย็น สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ
ค่ะคือว่าเอออันนี้นะคะวิธีใช้พี่จำได้ขึ้นใจมากเพราะว่ามันสะดวกสบายเนาะอันนี้แค่วันละสองหลอดเนาะอันนี้คือฉีกซองและสามารถรับประทานได้เลยพี่เออเออไปไหนพี่พกพาตลอดรู้สึกว่าพี่จำได้ขึ้นใจและแม่นมากค่ะ
ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะคุณกิฟต์งั้นพักผ่อนนะคะ ต้องการคำปรึกษาอะไรสามารถส่งข้อความหรือโทรติดต่อมาทางเราได้เลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ